Will you please welcome
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ
both teams to the pitch?
ดูเกมยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
Liverpool line up today.
นัดที่สี่
Number three,
นี่เป็นคู่ในกลุ่ม
Fabinho.
ดี นะครับ
Number thirty-two,
ก่อนที่จะลุ้นคืนนี้ครับ
Joel Matip.
ตอนตีสามมีไลฟ์สดด้วยนะครับลิเวอร์พูลครับ
Number five, Georginio Wijnaldum.
เปิดรังแอนฟิลด์ครับดวลกับ
Number seven,
อตาลันต้าครับ ในส่วนการบรรยายเกมนี้ครับ
James Milner. Number nine,
จะอยู่กับผมแอดมินคอสจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Roberto Firmino. And number eleven, Mohamed Salah.
สถานการณ์นะครับ ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับเก้าแต้มเต็มครับหลังจากการลงเล่นไปสามนัดนะครับ ถ้าหากเกมนี้ลิเวอร์พูล เก็บสามแต้มได้นะครับ จะการันตีการเข้ารอบต่อไปทันทีเลยส่วน อตาลันตาตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สามครับ สามนัดมีสี่คะแนนนะครับ ประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองทางด้าน อาแจกนะครับ แต่ว่าเกมนี้สำคัญครับอตาลันตา พวกเขาก็ต้องการแต้มในเกมนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะเริ่มเกมครับก็จะมีการร้องเพลง You Will Never Walk Alone นะครับเป็นการปลุกขวัญและกำลังใจให้กับทีมนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงครับลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ แผงหลังครับก็จะมีคอสตาซิมิคาร์ดครับนิโคลวิลเลียมโคเซนเตอร์ก็จะเป็นเจอมาติฟกับฟาบินโยกลางมีโจโยไวนาดมเจมส์มิลเนอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนส์นะครับ แล้วก็สามตัวบนครับโมฮัมเหม็ดซาร่า หลังจากที่ก่อนหน้านั้นติดโควิดนะครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับโรเบโตฟิโนแล้วก็ดิโกโชตา ส่วนอตาลันต้าครับประตูเป็นโกรินี่ครับแผงหลังก็จะมีราฟาเอลโตลอยครับ มีทางด้านโรเมโรดิมซิติครับกลางมีฟอยเลอร์เดอโรนฮัตเตอร์บัวโคเซน แล้วก็ตัวลูกครับโกเมสปาสดิตแล้วก็ดูวันซาปาตา เกมเริ่มครับ ถ้าเกมนี้ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้ การันตีเข้ารอบต่อไปเลยนะครับ ซิมิคาร์เนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะจ่ายติดแต่ว่ายังได้อยู่นะครับไวนาดุมให้มาฟิมิโน เจมส์มิลเนอร์โดนดักจากนิมซิติครับ เนโควิลเลียมส์ โดนบล็อกออกข้างครับลูกทุ่มของอตาลันตา โอเซนทุ่มมาให้โกเมส โกเซนเล่นกับโกเมส ราฟาเอลโตรอย เดรุนครับดูวันซาปาต้า บอลยาวไม่มีอะไรครับ แรงแล้วก็บอลออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ เกมแรกที่เจอกันนี่ เป็นนัดที่สามนะครับอตาลันต้านี่เรียกได้ว่า แพ้คาถิ่นต่อลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ เลยนะครับแล้วก็เกมนั้นนี่เป็นแฮตทริกของดิโก้โชต้าด้วย ไวดมวางบอลยาวให้กับฟิมิโน่ซัดด้วยซ้ายครับ <laughs> เข้าซองโกลินี่นะครับ โอกาสจบครั้งแรกของลิเวอร์พูลนะครับ ซาปาต้า ซาปาต้าวางทางซ้ายเก็บได้ครับโคเซน โคเซนจากข้างในมา ไฟเลอร์ติดนิโควิลเลียมส์บอลมันที่มิลเนอร์ ฟิมิโน่ ตักซ้ายครับดิโกโชต้า โชต้าเก็บได้ครับโชต้า ย้อนกลับมาครับ ซิมิคาส ฟิมิโน่ ทางซ้ายเติมแล้วดิโกโชต้า โชต้าย้อนกลับมาครับคอตาซิมิคาส ฟิมิโน่ พลิกหาช่องฟิมิโน่หาช่องแล้วโอ้โหโดนดักโดยโคเซน ไม่ได้จบครับโอ้บอลยาว กลายเป็นว่าแม่นยำครับปาสลิด ปาสลิดย้อนกลับมาครับฮัตเตอร์บัวปาสลิด เติมทางขวาครับฮัตเตอร์บัว พาขึ้นมาให้กับปาสลิด ปาสลิด สุดท้ายไม่ผ่านมาติปแล้วครับ ตักมาให้โชต้า คาร์ติโจนส์ โชต้าซ้ายครับคอตตาซิมิคาส ไวนาดุม เปิดมาติดโตลอยครับยังไม่แม่นครับฮัตเตอร์บัว ฟอยเลอร์ โกเซนแทงมาให้โกเมส โกเมสพาขึ้นมาครับโกเมสโกเมส ยังไม่ให้ครับโกเมสย้อนกลับมา โคเซน ลิเวอร์พูลเองก็แพ็คให้แน่นแล้วครับ โกเซน ยังไม่เปิดครับดวลกับนิโควิลเลียมส์ สุดท้ายดักได้ครับนิโคแต่อาจยังไปตามเล่นโกเมสพอไม่ได้เปรียบผู้ตัดสิน โอ้น่าจะล้ำหน้าก่อนครับ อืมจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียวแล้วครับโอ้โห ลูกฟรีคิกของ ฝั่งลิเวอร์พูลแล้วครับฟาบินโญ่ครับเล่นสั้น นิโควิลเลียมส์จ่ายเรียดมาครับให้กับโมซาร่า เจมิลเนอร์ ฟิมิโน ซาร่าเอาขออภัยเคอร์ติสโจนส์ครับย้อนมามาติฟ เคอร์ติสโจนส์ ฟิมิโนเล่นกับเคอร์ติสโจนส์ครับฟิมิโนออกมา ไวนาดุมมิลเนอร์ไวนาดุม เจมส์มิลเนอร์ โอ้ไปได้ครับมิลเนอร์ติดดิมซิตี้แล้วครับอาจจะฉลับมิลเนอร์นิดนึงเข้าทางไวเนดุม ฟิมิโนตวัดให้โอ้โห ไม่แม่นแล้วมาติปสไลด์ดักได้บอลของลิเวอร์พูลอยู่ครับ อาเข้าไปดุมไม่ผ่านไฟเลอร์ วาสดิตครับเล่นกับดูบันซาปาต้าเดอรุน ฮัตเตอร์บัว หาขึ้นมาแล้วครับฮัตเตอร์บัวฮัตเตอร์บัวเล็งนะครับฮัตเตอร์บัวฮัตเตอร์บัวเปิดเปิดมาเสาสองน้อยโขกโอ้โหเหมือนจะเป็นเนโคมิเลียมที่โหม่งทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหลูกเตะมุมของอตาลันต้าครับ เราแล้วอุ้ยโอ้โหเหมือนจะมีแขน เหมือนจะมีแขนโอ้โห ของจริงนี่ วี อาร์ เช็คแล้วครับ แต่ว่าแต่เท่าที่ดูนี่น่าจะเป็นท่อนแขนครับซึ่งอาจจะไม่แฮนนะครับ โลเตะมุมเปิดลอยโคครับโดยโกเซน ได้เตะมุมต่อครับฝั่งอตาลันตา เป็นลูกเตะมุมของอตาลันตาอยู่ครับ โอเมสเปิด โอ้โหติดเคอร์ติสโจนส์อาริโพจะสวนเดโกโชต้า โชต้าดีดให้กับไวเดดุมครับโอ้โหไม่แม่นครับโดนดักโดนโกเซน ไฟเลอร์แหงมาครับโกเมสออกซ้ายครับโกเซนโกเซนไม่ผ่านฟาบินโย ไฟเลอร์ ยังได้อยู่ครับไฟเลอร์ ไฟเลอร์ แหม่โดนดักจากมิลเนอร์ เจมมิลเนอร์พาขึ้นมาครับ ยังสวนไม่ได้ครับลิเวอร์พูลตัวลอยดักได้ตัวลอยครับให้ไฟเลอร์ โกเมส ไฟเลอร์ พยายามบีบครับเฟบินโย แล้วหลอกไม่สำเร็จครับเฟบินโยดักได้ให้กับโมซาร่าลิเวอร์พูลจะสวนครับซาร่า ฟิมิโน ซาร่าย้อนมาไวนาดุม ซ้ายครับโชต้าซ้ายขอแล้วเป็นซิมิคาสอ่าครับซิมิคาสซิมิคาสเปิดเปิดมาเสาสองโมงตั้ง <laughs> ซาร่า ได้เตะมุมแล้วครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลแล้วครับ มีโอกาสหนึ่งครั้งครับฟิมิโนเกมนี้ ลูกเตะมุมของเจ้าบ้านครับ จากมิลเนอร์ บอโค้งหูแล้วไวตุ้มแล้ว โดนเคลียร์ทิ้งออกมาครับ วิลเลียมให้ โจนส์ครับ ไวนาดุมแหงมาฟิมิโนแล้วมาซาร่าโอ้โหมันลึกไปหน่อยครับแม่ บอลลึกไปถึงกรีนี่แล้วครับ โคเซนอ่าโดนดักโดยเนโควิลเลียม มาที่มิลเนอร์เลยครับแล้วตักให้กับโมซาร่าซาร่าโลก หาช่องซาร่าดูว่าซาร่าย้อนนะครับให้กับเจมส์มิลเนอร์กลับมาที่โมซาร่าซาร่าซัดด้วยซ้ายติดบล็อกโรเมโร ครับอตาลันตาเอาตัวรอดได้แล้วครับโกเซน โกเมสครับฟอยเลอร์เล่นกับโกเซน โกเมส หาขึ้นมาครับโกเมส ทดนาทีเดียวอาครับโอกาสของอตาลันตาบ้างโกเมส ย้อนกลับมาครับ โกเซน ฟอยเลอร์ จบครึ่งแรกแล้วครับโอ้โห ยังไม่มีประตูครับ ลิเวอร์พูลกับอตาลันตายังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับอีก สี่สิบห้า นาทีในครึ่งหลังนะครับอ่ะช่วงนี้เราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกก่อนนะครับ นี่ครับช็อตนี้โอ้โหท่อนแขนโอ้โห ของจริงนี่น่าจะมี วี อาร์ เช็คแล้วครับ อาจจบครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลกับอตาลันตายังศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าครึ่งหลังครับเปลี่ยนแดนบ้างนะครับอตาลันตาจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ โอ้โหครอปส่งมาเน่ลงมาเลยครับแทนโชต้า โอ้สองคนครับรวมถึงแอนดรูโรเบอร์สันครับแทนเนโควิลเลียมส์ ซาร่า ซาร่า ย้อนกลับมาให้มิลเนอร์ เจมิลเนอร์โอ้โหโดนสอยแล้วโอ้ผู้ตัดสินเหมือนจะชี้เลยครับโอ้โห โอ้ลูกจุดโทษแล้วครับโอ้โห ต้องดูว่าตัวลอยไปพลาดอย่างไรครับโอ้โห นี่ครับไปย่ำโอ้โห ผู้ตัดสินชี้เลยครับลูกจุดโทษของลิเวอร์พูลครับ แล้วเป็นโมซาร่าครับจะเป็นคนสังหาร เอาแล้วครับ ดูว่า ซาร่ายิงโอ้โหไม่ขยับครับ หนึ่งศูนย์ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ สี่นาทีในครึ่งหลังครับโอ้โหลิเวอร์พูล ขึ้นนำไปแล้วครับจากลูกจุดโทษของโมซาร่า โอ้พลาดเลยครับตัวลอย แล้วดูซาร่ายิงครับโอ้โห เล่นเอากเรนี่เนี่ยไม่ขยับเลยครับ วางเท้ายิงดีมากครับซาร่าโอ้โหบอลลอยเสียบมุมเลยครับ เกือบจะสามเหลี่ยมซะด้วยซ้ำแหละครับ เอาครับลิเวอร์พูลในที่สุดก็ได้ประตูตามที่ต้องการแล้วครับ ขึ้นมานาทีที่ห้าสิบนะครับ ลิเวอร์พูลนำอตาลันต้า หนึ่งศูนย์
Liverpool, number eleven, Mohamed Salah.
โกเมสอ้าวโดนดักจากเคอร์ติสโจนส์ มาที่ฟิมิโน่แล้วครับ สายเติมแล้วเป็นมาเน่ ซิมิคาสมาเน่เล่นกับซิมิคาสแล้วครับ ไวนาดุม มาเน่ มาเน่ แล้วดีดให้กับมิลเนอร์โอ้โหเบาครับเนี่ย แปะตามน้ำครับมิลเนอร์ทางขวาแต่ เข้าซองเยโรนี่ครับ อาตาลันต้าลุยแล้วครับไฟเลอร์วางยาวแล้วเอาเก็บได้โกเมสหลุดเลยครับโอ้โหยิงด้วยซ้ายแต่ว่าเข้าซองอลิซอนแล้วครับ มาเหมือนกันครับอาตาลันต้าแต่ว่ายัง ยังไม่หนักหน่วงพอแล้วครับ เกมน่าจะเปิดมากขึ้นแล้วครับฟอยเลอร์ ทางขวาครับอัตเตอร์บัว เดอรุน ปาสดิตครับเล่นกับเดอรุนฟอยเลอร์พลิกแล้วครับฟอยเลอร์ ปั่นซ้ายติดโรเบอร์สันแล้วครับ แม่แล้วโกเซน จังหวะนี้โกเซนฟาวแล้วครับ โอ้น่าจะล้ำหน้าครับจังหวะนี้ อ่าล้ำหน้าแล้วครับทางด้านโกเซน ชัดเจนแล้วครับออกตัวออกไปก่อน
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number eighty-eight,
มาริโอปาราสิตครับ
Mario Pasalic.
ปาราสิตโดนเปลี่ยนออกแล้วส่ง
Coming onto the pitch, number seventy-two,
ซิปเอลิซิสลงไปนะครับ
Joseph Ilicic.
กำลังจะผ่านหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับ ลิเวอร์พูลนำอตาลันต้าอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับจากลูกจุดโทษของโมซาลา ฟอยเลอร์ โกเซนส์ ย้อนมาแล้วครับโกเมส หรือว่าซาบาต้าปั่นออกขวาแล้วครับฮัตเตอร์บัวแล้วไหลมาเอาโอกาสทองโอ้โหติดเซฟอลิซอนครับโอ้โห โอ้เกือบจะตีเสมอได้ครับโอ้กดเต็มๆแต่ต้องชมว่าอลิซอนเบเกอร์นี่ออกมาปิดมุมแล้วโอ้จังหวะนี้ฟิมิโน่ลุกขึ้นมาอัพโอกาสโอกาสจะสองศูนย์ของทางลิเวอร์พูลโอ้โห สองจริงๆครับโอ้ก่อนหน้านั้นโอกาสที่จะตีเสมอของอตาลันตาโอ้ไม่ได้ โอ้บอลยาวมาที่ฟิมิโน่ครับโอ้โหสองศูนย์เลยครับ โอ้โห จังหวะมันเพียงพริบตาเดียวครับดูครับ โอ้โหบอล หลุดถึงฟิมิโน่ครับโอ้โหเหมือนจะ แนวรับของอตาลันตาฮาเนลขึ้นสูงแล้วก็ไม่ได้เช็คด้วยครับ แล้วก็ยิงด้วยซ้ายของของฟิมิโน่ครับโอ้โหยิงเข้าไปครับ อ่าครับได้เฮอีกครั้งครับเจนคอป สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไปครับ ก็ทำประตูต่อเนื่องครับโรเบโตฟิมิโน เกมเจอกับเลสเตอร์ก็ทำประตูได้ครับ
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
สองศูนย์ ครับโอ้โห แหมต้องบอกว่า จังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยโห โอกาสที่จะตีเสมอ แต่ต้องชมอลิสันเบเกอร์แล้วครับ ลูกทุ่มของทีมเยือนอตาลันต้าแล้วครับ อาลิเวอร์พูลเปลี่ยนครับโอ้โหส่งลิสวิลเลียมส์ครับลงไปแทนเจอมาติปนะครับ ส่วน อตาลันต้านี่ส่งทางด้านเปซิน่าลงมานะครับ อืมโกเมสโอ้โหเปซิน่าสัมผัสแรกแม่แต่รับหน้าก่อนแล้วครับลงมาแทนทางด้านฟอยเลอร์นะครับ ล้ำชัดเจนแล้วครับ ตัวฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ ฟาบินโญ่ครับวางยาว ไวดมย้อนมาที่ ลิสวิลเลียมส์ คาร์ติสโจนส์ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยโอ้โหอตาลันตาดีกว่านะครับห้าสิบสี่ต่อสี่สิบหก แต่ว่าสกอร์ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ ไวนาดุม มิลเนอร์ ฟิมิโน่ครับย้อนกลับมาไวนาดุม ไวนาดุม แทงมาให้เคอร์ติสโจนส์ ฟิมิโน่ อ่าฟิมิโน่พลิกพลิกหาช่องแล้วโอ้โหโดนดักแล้ว เหมือนจะ กองเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนจะฟ้องเอาจุดโทษอีกรอบนะครับแต่ไม่ได้อ่านี่ ทางด้านอตาลันตาจะสวนนะครับโกเมส โอ้ไม่ผ่านลิสวิลเลียม มิลเนอร์ทิ้งที่ว่างโอ้โหไม่รับอาร์ฟโอกาสที่จะสามส่วนฟิโน่โอ้ยไม่เลือกยิงเองครับโอ้โห เลือกจะให้มานี่ครับโอ้ใจกว้างอะไรขนาดนั้น แม่ แล้วอาตาลันตามาแล้วครับดูว่าซาปาต้า ซาปาต้าย้อนมาครับให้โกเซนจากข้างในมาเปซิน่าพลิกเปซิน่าโอ้ไม่ได้แล้วครับ วาลิฟูจะสวนครับเคอร์ติสโจนส์ ทางซ้ายครับ คอตตาซิมิคาส เคอร์ติสโจนเล่นกับซิมิคาสจ่ายลอดขาเคอร์ติสโจนแล้วครับไวนาดุม เจมส์มิลเนอร์ ฟิมิโน่ครับให้มามิลเนอร์ มิลเนอร์ จ่ายติดโรเมโรอย่างได้ครับมิลเนอร์ ไปเองแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวล์นะครับลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลแล้วครับ ซาร่าบอลโค้งเลยโค้งแล้วครับของลิสวิลเลียมเข้าซองกอลินี่แล้วครับ โอ้แต่เปิดไม่แม่นแล้วครับติดซิมิคาส แต่โอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปสูงทีเดียวครับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่านี่เป็นเกมที่สี่เท่านั้น เดรุนครับ ติดซิมิคาสแล้วบอลมาที่มาเน่โอ้โห โอ้กดด้วยขวาครับมาเน่แต่ไม่เข้ากรอบแล้วครับ โอ้ถ้าสามศูนย์นี่ฝังทันทีแล้วครับ เนี่ยเจ้าตัวก็เสียดายแล้วครับมาเน่ นี่เปิดขึ้นมาครับ เดอสปาต้าให้เดรูนเปซิน่าครับซ้ายโคเซนส์ ดูวันสปาต้า เปซิน่าตักตักมาติดโรเบอร์สันครับฟาบิโนย้อนมาที่อลิซอนแล้วครับโอ้โห รีบเล่นครับอลิซอนบอลออกข้างครับลูกทุ่มของอาตาลันตา ริซิสครับทุ่มมาเดรูน ริซิสครับเปิดโค้งมาติดทางด้านซิมิคาส เป็นมาเน่เก็บได้แล้วครับมาเน่ พาขึ้นมาครับมาเน่ มาเน่ มาแล้วครับมาเน่ข้างหน้าข้างหน้าของลิเวอร์พูลมีสองคนนะครับมาเน่ดูว่าเปิดให้กับฟิมิโน่ติดโรเมโรแล้วครับ หรือว่าโดนฟิมิโน่ออกหรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะ ไม่ได้ด้วย อาได้เตะมุมนะครับของฝั่งลิเวอร์พูลครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูลอยู่เนอร์เล่นสั้นครับซาร่าเปิดตักติดเดรูน ซาร่า ได้ครับซาร่าย้อนกลับมาครับให้กับซิมิคาส ทดสี่นาทีครับในครึ่งหลังซาร่าตักมาให้กับเคอร์ติสโจนส์โอ้โหล้ำหน้าก่อนแล้วครับ โอ้วอลเล่ติดเซฟแต่โดนจับออฟไซด์ไปก่อน โอ้โหกดครึ่งช่วงตัวแล้วครับเคอร์ติสโจนส์ เกมหน้านี่ลิเวอร์พูลจะเจอกับอาแจ็กนะครับ ส่วนอตาลันตาก็จะไปเจอกับมิดทิลแลนด์นัดที่ห้านะครับ แต่เกมนี้ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้ก็การันตีเข้ารอบต่อไปนะครับ ทีมซิตี้ครับให้โรเมโร โตลอย โรเมโรครับเล่นกับโตลอย เดรุน แล้วก็จบเกมครับเป็นว่า ลิเวอร์พูลทำได้ครับ เก็บสามแต้มสำคัญได้ครับเอาชนะอตาลันตาได้สองประตูต่อศูนย์ครับทำให้ลิเวอร์พูล ลงเล่นเพียงแค่สี่เกมชนะรวดเข้ารอบต่อไปเลยนะครับแต่ ต้องดูว่าไปในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่มนะครับแต่ที่แน่ๆคือเข้ารอบไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลได้สองประตูในครึ่งหลังครับจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลูกจุดโทษนาทีที่ห้าสิบ แล้วก็โรเบโตฟิมิโนนาทีที่หกสิบสามอ่ะคืนนี้เจอกันตอนตีสามนะครับ ส่วนคลิปคู่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอ่ะเจอกันตอนตีสามนะครับสวัสดีครับ